สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิมา บอกเลขต่องวดของอาจารย์นิรนามนะครับ งวดที่แล้วก็ได้รับโชคกันไป หลายคนนะครับเนาะ5 352กับ20นะครับเนาะเลขในตารางก็มีทั้ง บนทั้งล่าง แล้วก็3ตัวบน3ตัวล่างมีหมดครับผมงวดนี้ พอเราบอกบ่าวหน่องว่า พอจุดธูปไว้อยู่กระท่อมปู่แล้วก็พอเขียนเลขว่างไว้หั่น ไปเบิ่งเอา มักบ่มักก็จังพิจารณาเอาว่าซั่นงวดวันที่16มิถุนายน68เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง FC ล่ะครับผม มักบ่มักก็จังไปเบิ่งเอาเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปพ่อกันก็ได้ ไปเบิ่งเลขธูปพ่อกันก็ได้เพิ่นจุดไว้เพิ่นบอกบ่าวหน่องว่า พอจุดธูปไว้ไปเบิ่งเอาเด้อว่าซั่น งวดนี้เพิ่นว่าเลขธูปเพิ่นแต่ว่า ก็จังเบิ่งเอามักก็จังซื้อเอาคันบ่มักก็ผ่านได้เห็นบ่เลขเพิ่นเขียนไว้เลขตารางเพิ่นเขียนไว้ นี่ครับ โอ้ เลขธูปเพิ่น นี่เลขที่บ่าวหน่องขอต่องวดปู่404นี่เลขธูปเพิ่นครับผม790 790นี่คือ เลขธูปของพออาจารย์นิรนามเนาะเพิ่นจุดขอไว้ให้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาขอปู่ ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งนี่ครับเลขตาราง เลขตารางเพิ่นเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นี่ครับเลขธูปเพิ่น790หรือสิเป็น7สิเป็น190 760 160ก็ได้ แล้วแต่มักนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดที่ได้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนพอเพิ่นให้มาแล้วบ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟังเดี๋ยวบ่าวหน่องสิ บอกเลขตารางอีกเทื่อนึงนะครับเนาะเขียนให้ชัดๆว่าหันมันบ่ชัดนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่16มิถุนายน68 3ตัวบน2ตัวล่าง2ตัวบนเหมือนงวดที่แล้วครับ352กับ20ครับอาจารย์นิรนาม เพิ่นให้มาแล้วเดี๋ยวบ่าวหน่องสิ พามาเบิ่งตัวเลขชัดๆอีกเทื่อนึงครับผมก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับผม สวัสดีกันอย่างเป็นทางการครับผม มื้อนี้ครับบ่าวหน่องกระไดตัวเลขของอาจารย์นิรนามมาแล้ว พอเรา อัน มาไหว้ปู่ แล้วเพิ่นก็จุดธูปเนาะครับเนาะแล้วเพิ่นก็ให้เลขตารางมานี่ครับเลขตารางพอเพิ่นเดี๋ยวบ่าวหน่องจะอธิบายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ พอก็บอกบ่ได้ผู้ใดก็บอกบ่ได้ว่าเลขสิมาตัวใดแต่ว่าเพิ่นให้มา เพิ่นก็อยากเว้าสู่ฟัง เลขเพิ่นจุดธูปให้ก็คือ790อายุพอเพิ่น79ปีนะครับ อายุพอ79ปีเพิ่นจุดให้790หรือ190 760หรือ 160 ก็ได้ แต่ว่าบ่าวหน่องสิบ่ปีนตัวเลขให้เด้อให้ FC ไปปีนเอาให้ปีนให้อยู่บ่มันสิเบิ่งหลายนะ บัดนี้เลขตารางเพิ่นให้มานะครับเนาะ ก็ให้มา เลขตรงกลางเป็นเลข0เลขตรงกลางเป็นเลข0เพิ่นบอกว่า ให้พิจารณาเอา มักบ่มักแต่งวดว่าหันก็หลายคนก็ได้โชคครับ352กับ20เลขก็มีทั้งหมดสุโตทั้ง3ตัวบน2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะครับเนาะ3ตัวบนเพิ่นให้3แถวบนเขียนให้แถวบนก็คือ492นี่คือแถวบน แล้วก็ <laughs> ไอเหมียวมันส้นกล่องครับเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ครับเหมียวที่อยู่กระท่อมปูตะกี้นั่นตัวน้อยๆนั่น3ตัวเห็นว่านั่นเบิ่งจ้ะ ใหญ่แห้ง มักดูดเสือมึงจ้ะ ผมไม่ให้ดูดเสือเพื่อกัดว่นเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> สามตัวแถวบน492ตรงกลางเป็น0นะครับเนาะแล้วก็3ตัวข้างล่างก็คือ675 675นี่คือ เลขตารางของอาจารย์นิรนามครับเลขทูป790 790ก็มี ในตาราง ก็พอเพิ่นเขียนให้นะครับเนาะเพิ่นก็จุดธูปให้ เพิ่นก็ว่าลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหละครับหรือสิจับคู่กันก็ได้เนาะหรือสิเอาเลขธูปพอเพิ่นก็ได้790หรือสิเป็น602 902ก็ได้904 905 906ได้เบิดครับ แล้วก็ หรือสิเป็น7บ่76 75 72 62 52 45ได้เบิดครับแล้วแต่มักเด้อหรือสิติด0บ่02 09ก็มีก็เคยออกไปแล้วเนาะ02กับ09ก็เคยออกไปแล้ว06ก็เคยออก กับโบแน่ได้ครับอาจสิกลับมาอีกก็ได้ เพราะว่าเลขบ่มี6มีเก้ามา ไอ้งวดวังหันกับบ่มีเนาะครับเนาะที่จะเป็น504ก็ได้เบิดครับ507 502ได้เบิดครับ506ได้เบิด แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะนี่แหละพอเพิ่นเขียนให้นี่ พอเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นก็เอาวางไว้หม่องกระถางธูป แล้วก็จุดธูปเพิ่นบอกว่าไปเบิ่งเอาทั้งเลขธูปแล้วก็เลขตารางแล้วพอเขียนไว้ให้ ก็ลองเบิ่ง94ก็งามเด้94 92 95 96จังซี่ ก็งามคือกัน เพื่อมักดอกว่า74 74 72อิหยังได้เบิด กันเว้าไปเว้ามามันเลขมันก็ ลบไปลบมากันอยู่นี่ล่ะ แต่ก็อยู่ที่ว่าเจ้าของมักตัวใดเอาที่เจ้าของมักนะครับเนาะเอาที่เจ้าของมักแล้วก็หรือสิเอาตรงกับเลขธูปที่พ่อเพิ่นจุดให้ก็ได้ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้องวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ มักบ่มักก็พิจารณาเอา พ่อเพิ่นให้มาหรือหลายคนให้เลขให้ฝันมาบ่าวหน่องก็อยากเอามาบอกสู่ฟังก็เดี๋ยวจัง มารับฟังกันอีกเทื่อนึงหลายๆคลิปเนาะครับเนาะเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบ เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ เดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิลงเลขให้หมดสุโตแต่ว่าเลขในนี้ บ่มีแต่เลขของบ่าวหน่องก็คือเลข3นะครับเนาะเลข3แต่ว่าเลขเบิ้ล เลขติดเบิ้ลหรือเลขสิเป็นเลขหามก็น่ากลัวนะ แต่ว่าเลขบ่าวหน่องก็ถามพ่อเพิ่นอยู่ดอกก่อนที่สิมาจุดธูปนี่ เราก็บอกว่าเลขเบิ้ลกับเลขหามนี่ก็น่ากลัวเด้แต่ว่าเราก็ยังยืนไว้ตัวเก่าอยู่เด้อเลขเบิ้ลน่ะ เลขเบิ้ลเพิ่นยืนไว้ตัวเก่าอยู่ ก็เดี๋ยว จังมาเบิ่งกันเราว่า ลองจับคู่กันเบิ่งเพื่อมันมาเบิ้ลใส่กับตัวนี้หรือกับมันมาหามใส่กับเลขชุดนี้ก็ได้ อีหยังมันก็เป็นไปได้เบิด แม่นความเล่าครับ บ่าวหน่องก็ ปฏิเสธบ่ได้คำว่าตัวเลขเนาะครับเนาะหลายคนก็อาจสิ มักหลายคนก็อาจสิบ่มักก็ได้เลขเบิ้ลหรือเลขหามแต่ว่า มันก็สามารถออกได้เด้ แต่ว่า524 529นี่ ก็น่าลุ้นเด้ ก็บ่แน่ได้งวดนี้อาจสิบ่มี3ก็ได้ อาจสิมี6 9ก็ได้962 952 9 967หรือสิเป็น2 2 5 2 5 7ก็ได้ มันก็เป็นไปได้เบิด แต่ก็จังไปลุ้นเอาเนาะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีสุขสมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคน บ่าวน้องก็หวังว่างวดนี้เฮาสิได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกัน มีหน่อยก็ซื้อตามงบครับมีหลายก็อัดหลายไปผู้เพิ่นมีหลายเพิ่นก็อัดหลายนั่นล่ะเนาะเฮามีหน่อย เฮาก็ซื้อยอมๆเอา เลขพองวดนี้งามนะครับเนาะเลขธูป790 790เลขตารางก็4ตัวบนเอ้ย3ตัวบนก็492เลข0อยู่ตรงกลางครับแล้วก็675 3ตัวข้างล่างที่เพิ่นเขียนให้ มักตัวใด ลองจับคู่เบิ่ง บ่าวน้องก็บอกให้บ่ได้ว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่า บางคนก็ว่าให้เลขหลาย แม่นอยู่ครับ แต่เพิ่นก็ให้เลขแนวนี้มาตลอด เพิ่นก็ให้มาแนวนี้เนาะแต่บ่าวน้องเฮ็ดคลิปแรกมาเพิ่นก็ให้มาแนวนี้ก็ให้ทุกคนเพิ่นก็อยากให้ทุกคน ลองเบิ่งว่าโชคดวงของเพิ่นของไผสิมีจังซี่นะ ก็เข้าใจอยู่ครับเทิงผู้ให้แล้วก็เทิงผู้รับ ผู้รับก็อาจจะจับบ่ถืกก็มี อันนี้ก็บ่ว่ากัน จังใดก็เป็นกำลังใจให้พ่อเพิ่นคือเก่า เพิ่นบอกว่าคันเลขมันบ่เข้าบ่อยๆ ลาวก็สิเซาให้เองแล้ววะ จังใดก็มาลุ้นกันนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 มิถุนา 68 อาจารย์นิรนามครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ